คุณนิสาเนี่ยมียายทวดอยู่คนหนึ่งชื่อยายผ่อง ยายผ่องนี่แข็งแรงกระฉับกระเฉงแม้ว่าอายุจะเกือบเก้าสิบแล้วก็ยังสามารถเดินไปไหนมาไหนได้อย่างคล่องแคล่ว โดยที่ไม่ต้องอาศัยไม้เท้าช่วยพยุง ในขณะที่น้องๆของยายทวดพากันแก่งอมจะต้องใช้ไม้เท้าค้ำยันตัวเอง ไม่อย่างนั้นก็เดินไปไหนไม่ได้ต้องคลานไปหรือไม่ก็ต้องกระเถิบเพราะความแก่ เออถือเป็นความยากลำบากของคนอายุยืนอย่างหนึ่ง คนที่พบเห็นก็ได้แต่ภาวนาขออย่าให้อายุยืนขนาดนี้เลยมันน่าสังเวช ยายผ่องนี่เป็นทวดที่ใจดี ชอบเล่าเรื่องเก่าๆสมัยโบราณให้ลูกหลานฟัง โดยเฉพาะเรื่องการดำเนินชีวิตที่มีแต่ความยากลำบาก สมัยก่อนนี่รถถนนไม่มี ไปไหนมาไหนต้องเดินกันเป็นวัน คนมีเงินหน่อยก็จะใช้ม้าเป็นพาหนะเงินทองแทบจะไม่มีความหมายเพราะว่าทุกอย่างหาได้ในสวนทั้งปลากุ้งพืชผักผลไม้ที่บ้านเนี่ยอุดมสมบูรณ์ เงินทองที่พอมีก็มักจะใส่ตุ่มใส่ไหฝังไว้ ธนาคารเนี่ยไม่มีใครรู้จักอะ คุณนิสานี่ชอบฟังเรื่องเก่าๆก็มักจะอาสาตำหมากให้ยายทวดเพื่อแลกกับเรื่องเล่าหลายเรื่องอ่า ว่ากันว่าเด็กกับคนแก่นี่มักจะเข้ากันได้ดี เพราะว่าเป็นไปได้ว่าอายุสมองอาจจะเท่าๆกันนะ ยายทวดมีนิสัยอย่างหนึ่งที่คุณนิสาไม่ชอบก็คือการจับไก่ไปขัดปีก ที่บ้านของเธอเนี่ยเป็นบ้านใต้ถุนสูงแบบสมัยโบราณ หลังบ้านมีชานโล่งกว้างถัดไปก็เป็นครัวแล้วก็ที่วางจานข้าวแมว ใต้ถุนบ้านก็เป็นที่อยู่ของเป็ดไก่แล้วก็หมา ไก่นะมีเยอะเลี้ยงไว้ขายบ้างเอาไว้กินไข่บ้าง ส่วนเป็ดนะไม่ยอมออกไข่เพราะว่าเป็นเป็ดตัวผู้อันนี้เลี้ยงไว้ดูเล่นแก้เบื่อนะ ตอนที่คุณนิสาทุบกระปุกออมสินซื้อลูกเป็ดตัวเล็กๆน่ารักมาก็ไม่รู้ว่ามันเพศอะไร ได้ยินแต่คนขาย บอกพ่อบอกว่าตัวเมียหมดตัวเมียหมดอ่า ถ้าไม่มีใครซื้อก็คงต้องเลี้ยงเอง โตหน่อยค่อยฆ่ากินเนื้อแกว่าอย่างนั้น ด้วยความสงสารจะตีความคำพูดของคนขายเป็ดตามประสาเด็กว่าตัวเมียหมดก็นึกว่าเป็นเป็นตัวเมียทั้งหมดอะอ่า แกก็เลยซื้อมา จะเลี้ยงเท่าไหร่เท่าไหร่เป็ดก็ยังคงเป็นเป็ดตัวผู้อยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงเพศตามความต้องการของคนเลี้ยงแต่ประการใด ทีนี้ความที่เป็ดไก่เยอะ ก็ย่อมหนีไม่พ้นที่จะมีไก่จอมซนชอบบินเข้ามาบนบ้าน มาเดินลอยชายเข้าคุยอาหารถึงในครัวเลยเชียว ในนั้นก็มีจานข้าวแมวเป็นเป้าหมาย บางตัวก็เดินเอ้อระเหยเข้าไปถึงห้องนอน ไปถึงกระจกก็ไปยืนส่องกระจกดูตัวเองงงๆก็มี อ่าพวกไก่โต้งรูปหล่อบางตัวส่องกระจกไปก็จิกตีตัวเองในกระจกไปก็เป็นที่น่าขบขัน บางตัวเดินไม่เดินเปล่านะขี้ใส่บ้านซะอีกโอ้น่าเบื่อหน่ายต้องคอยปิดบ้านตลอดเวลา แล้วบ้านที่คนอยู่หลายคนอีกคนปิดอีกคนก็มาเปิดอ่าไก่ก็เลยสบายวันๆไม่ต้องทำอะไรคุณนิสาวิ่งไล่ไก่อยู่เป็นประจำยายทวดเนี่ยมีวิธีการดัดหลังไก่ให้เข็ดหลาบคือจับไก่เชื่องเชื่องพวกนั้นเอาปีกขัดกันแล้วก็โยนลงใต้ถุนแค่นี้ไก่ก็สิ้นฤทธิ์ไปไหนไม่ได้นอนแอ่งแมงอยู่ตรงนั้นน่ะ หิวก็หาอาหารไม่ได้ตากแดดตากฝนอดข้าวอดน้ำอยู่เป็นครึ่งวันคร่อนวัน กว่าจะดิ้นจนปีกหลุดออกจากกันได้ก็ใช้เวลานานบางตัวก็ดิ้นไม่หลุดนะ คุณนิสาจำได้ว่าต้องคอยตามดูไก่ตามสุมทุมพุ่มไม้เพื่อจะแกะปีกให้มันอยู่เสมอๆยายทวดทำมาอย่างนี้นานเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรู้ อ่าเกิดมาจำความได้เนี่ยคุณนิสาก็เห็นแบบเนี้ย ว่ายายทวดชอบทำเป็นประจำ บางทีก็อดสงสารไก่พวกนั้นไม่ได้ แต่พอแกะปีกให้วันสองวันผ่านไป สมองอันเล็กน้อยของไก่ก็คงจะลืมความทรมานไปหมดอ่านิสัยชอบขึ้นบ้านก็กลับมาอีก มาวนเวียนอยู่อย่างเนี้ย แล้วก็เป็นไก่ตัวเดิมๆซึ่งจะทำให้ยายทวดโกรธมากขึ้นเรื่อยๆเพราะไก่มันไม่หลาบไม่จำ บางทีก็สั่งห้ามไม่ให้คุณนิสาช่วยไก่อีก วันหนึ่งยายทวดไปบ้านน้าที่อยู่ใกล้ๆแม่ก็ใช้ให้คุณนิสาไปตามยายทวดกลับมากินข้าวเย็นเดี๋ยวมืดค่ำจะเดินลำบาก ตอนนั้นประมาณห้าโมงเย็นคุณนิสาก็พายายทวดกลับบ้าน น้าก็เดินตามมาส่งด้วย ทีนี้ก่อนจะขึ้นบ้านจะมีตุ่มน้ำล้างเท้าที่ล้างเท้าเนี่ยยกพื้นสูงขึ้นมาเล็กน้อยปูด้วยกระดานอย่างดี ข้างล่างก็ขุดเป็นหลุมลงไปเวลาล้างเท้านี่น้ำจะลงไปขังอยู่ในหลุมไม่ไหลเลอะเทอะไปไหนอ่ะ บางบ้านเขาจะทำอ่างซีเมนต์ใส่น้ำไว้จนเต็มใครไปใครมาก็ลงไปล้างเท้าในอ่างนั่นแหละ ซึ่งบ้านคุณนิสาเห็นว่าวิธีแบบนี้สกปรกใครไปเหยียบอะไรมาก็ลงไปล้างแล้วเราก็ยังจะเอาเท้าไปล้างซ้ำอีกแม่แค่คิดก็แขยงแล้ว ก็เลยคิดวิธีตักน้ำจากตุ่มล้างเท้าอ่า ที่ล้างเท้าก็อยู่ติดกับต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นลำไย ต้นไม้ทั้งสองนี่ชุ่มชื่นตลอดปีเพราะว่าน้ำล้างเท้าของคนในบ้านนั่นแหละ โดยปกติเวลาจะล้างเท้าจะต้องเอามือยันต้นมะพร้าวไว้เพื่อจะยึดไม่ให้ล้ม ก่อนที่จะก้าวขึ้นที่ล้างเท้าขึ้นบันไดบ้านนะ วันนั้นยายทวดนะไม่ได้กอดต้นมะพร้าวไม่ได้จับต้นมะพร้าวด้วยความประมาทหรืออะไรไม่ทราบก้าวขึ้นบันไดเลย ก็ทำให้ขาสะดุดกันเองทีนี้ก็ล้มสิล้มลงไม่เป็นท่าเลย ลุกขึ้นมาก็ไม่มีอะไรผิดปกตินอกจากเจ็บขา ไม่มีบาดแผลหรือว่ารอยฟกช้ำ วันรุ่งขึ้นเนี่ยขายายทวดบวมเป่งเลย สมัยก่อนนั้นการแพทย์ สมัยใหม่ยังไม่แพร่หลายชาวบ้านไม่นิยมไปโรงพยาบาลเหมือนกับปัจจุบัน ก็สันนิษฐานนะว่ายายทวดอาจจะกระดูกหักเพราะว่าคนอายุขนาดนั้นกระดูกเสื่อมแล้วก็เปราะบางนี่มันเป็นธรรมชาติของคนแก่อยู่แล้ว ยายทวดก็เรียกหาหมอน้ำมันมาเยียวยา แล้วก็ จนกระทั่งขาหายบวมแล้วก็ไม่ปวดอีก แต่ว่าถึงจะไม่ปวดแต่ยายทวดเดินไม่ได้เส้นเอ็นมันยึดเหยียดขาไม่ออก ขาสองข้างของยายทวดไขว้กันเหมือนกับปีกไก่ที่ยายทวดชอบจับมาขัดกันไม่มีผิดเลย จะยึดจะดึงยังไงก็ไม่ออก ตั้งแต่บัดนั้นยายทวดก็ต้องอยู่ในสภาพขาขัดกันเดินไปไหนไม่ได้เป็นสิบปีใช้วิธีกระเถิบตัวไปมาบนบ้านส่วนใหญ่ก็จะนอนอยู่กับที่จนกระทั่งเสียชีวิตเมื่ออายุเกือบร้อยปีแล้ว ยายทวดเสียชีวิตอย่างสงบในสภาพขาขัดกันอยู่อย่างนั้น ใครๆก็พูดกันเรื่องยายทวดขางอว่าเป็นเพราะกรรมที่ชอบขัดปีกไก่ แม้แต่ตัวยายทวดเองก็ยอมรับในบั้นปลายชีวิตว่าน่าจะเป็นกรรมของตัวเองตามมาทันจริงๆแล้วยายทวดก็เข้าใจความยากลำบากของไก่ที่ถูกขัดปีกไปไหนไม่ได้ หาอะไรกินก็ไม่ได้ต้องนอนรอความเมตตาจากคนอื่นเหมือนกับที่ยายทวดต้องเผชิญในช่วงสุดท้ายของชีวิตเหมือนกันเลยล่ะครับ คุณนิสานี่เป็นเด็กซุกซนวันๆไม่ค่อยอยู่นิ่ง ชอบมีความคิดใหม่ๆอะไรให้ต้องทำอยู่เสมอ แล้วก็ทุกเรื่องที่คิดได้ จะต้องพิสูจน์แล้วก็ลงมือทำในตัวเองอยู่เรื่อย ความซนในวัยเด็กก็ มีการกระทำอะไรที่มันแผลงๆเกิดขึ้นอยู่ไม่ขาดถึงจะเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่ อย่างเช่นตอนอายุห้าขวบ แกมีความคิดว่าเอ๊ะหมาแมวนี่น่าจะบินได้นกไก่มันยังบินได้เลยอ่าแล้วลูกไก่ตัวเล็กๆก็น่าจะบินได้เหมือนแม่มันด้วยทำไมมันเดินเฉยๆล่ะต้องบินสิ แกเป็นเด็กบ้านนอกที่บ้านก็มีหมามีแมวมีไก่เยอะ แล้วก็จับมาทดลองฝึกบิน แกจับลูกหมาเล็กๆโยนขึ้นอากาศเลยเพื่อให้มันบินผลก็คือลูกหมาตกตุ๊บลงมาจุกแอกร้องไม่ออกเลยอ่าแกก็ถูกดุถูกสั่งห้ามเล่นพิเรนอีก ทีนี้ จากหมาเล่นหมาไม่ได้แล้วไปเล่นแมวแอบจับลูกแมวโยนลงมาจากหน้าต่างบ้าน แม้ว่าลูกแมวจะบินไม่ได้แต่แมวมันมีมีวิธีการกลับตัวอ่า พอตกลงมาถึงดินเนี่ยมันจะแพลบอ่าเอาขาลง แกก็คิดว่าเอ๊ะลูกแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีอนาคตในการบินดีกว่าลูกหมา ทีนี้ จาก หมาแล้วแมวแล้วไปไก่ แกแอบจับลูกไก่เล็กๆที่ขนปีกยังไม่งอกโยนขึ้นไปบ้าง ลูกไก่ตัวมันนิ่มตกปุ๊ลงมาขาหักอาการปางตายเลย ทีนี้แกก็รีบวิ่งหนีสิไปให้ไกลจากที่เกิดเหตุเลยตามสัญชาตญาณเอาตัวรอดเพราะรู้ว่าพ่อออกมาแล้วไปรอดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆพ่อเดินมาเจอลูกไก่เคราะห์ร้าย ไปโทษว่าแม่ไก่เหยียบลูกตัวเองขาหัก แต่พ่อกับแม่ก็เยียวยาลูกไก่น่าสงสารตัวนั้นจนมันหายดี แกก็แอบโล่งใจ และคิดว่าเจ้าลูกไก่พวกนี้เอ๊ะมีปีกเสียเปล่าไม่มีอนาคตในการบินเลยอ่า ทีนี้พอเล่นตัวเล็กไม่ได้แล้วบินไม่ได้ก็จับลูกไก่ที่โตขึ้นหน่อยโยนมันขึ้นไปในอากาศ ผลของการฝึกบินเป็นที่น่าพอใจเพราะไก่ปลอดภัยและรู้สึกมันจะชอบด้วย แกก็พยายามประดิษฐ์อุปกรณ์ช่วยบินตามความคิดเด็กๆเช่นทำปีกนกด้วยกระดาษผูกติดกับตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาแล้วก็โยนจากหน้าต่างบ้านว่ามันจะบินไปได้ไกลแค่ไหน หลังจากทดลองกับทุกอย่างที่พอจะหาได้แล้วทีนี้ก็คิดทดลองกับตัวเองสิอ่าเพราะว่าไปดูหนังเรื่องผีกระสือผีกระหังเนี่ยว่าผีกระหังเนี่ยมันบินได้โดยมีกระด้งเป็นปีกอ่า ความจริงมันน่าจะเรียกผีกระด้งมากกว่าเพราะมันใช้ผีอ่ามันใช้กระด้งเป็นปีกนะที่บ้านมีกระด้งเยอะแกก็เลยจัดการบินแบบผีกระหังอ่าจากหน้าต่างบ้าน ปรากฏว่าตกปุ๊ลงมาบนพื้นดินแข็งๆตรงลานบ้านจุกแอกแถมขาหักทันตาเห็น ต้องยกเลิกโครงการฝึกบินไปโดยปริยาย แต่ด้วยความซนที่ไม่เคยแปรเปลี่ยนแม้จะขาหักก็ยังอยากเล่นกับเพื่อน สมัยเด็กๆนี่ชอบเล่นสงครามไทยพม่าอ่ารบกัน แล้วจะมีคนเป็นม้าให้แม่ทัพขี่คอก็ผลัดกันเป็นม้าเป็นแม่ทัพบางทีม้าก็ไปเป็นแม่ทัพบางทีแม่ทัพก็ไปเป็นม้ามั่ง เวลารบกันก็ใช้ไม้ไผ่ที่ทำเป็นดาบตีกันอ่าเหมือนกับลิเกรบกันไม่ถูกตัวจริงๆวะ แล้วที่สำคัญกองทัพพม่าต้องแพ้ เสร็จแล้วต้องวิ่งหนีเข้าป่าไปนะอ่าพม่าต้องแพ้ ฝ่ายกองทัพไทย ที่มีคุณนิสาเป็นแม่ทัพขาหักนี่ก็ต้องควบม้าไล่ต้อน ปรากฏว่าม้าสะดุดอะไรสักอย่างล้มขมำหัวทิ่มแม่ทัพตกจากคอม้าจุกแอกพูดไม่ออกอยู่พัก นึกว่าเห็นทีจะตายแน่คราวนี้เจ็บช้ำไปทั้งตัวพอตกไปบนกอหนามไมยราบมาแหละ ทีนี้ขาที่หักอยู่ก็ทำให้ลุกจากกอหนามไม่ได้ เดือดร้อนถึงกองทัพพม่าที่ยกหนีเข้าป่าไปตะกี้เนี่ยต้องรีบออกมามาช่วยหิ้วปีกแม่ทัพไทยออกจากกอหนามเป็นที่ตลกขบขัน ตอนเด็กๆคุณนิสาก็นึกไม่ออกว่า นี่เป็นผลของกรรมหรือว่าวิบากที่มาทวงคืนอย่างทันตาเห็น จากการรังแกสัตว์โดยรู้เท่าไม่ถึงการเป็นการทำบาปของเด็กที่ไม่มีความรู้แล้วก็อยากรู้อยากเห็นมาก แต่กรรมเนี่ยมักจะซื่อสัตย์ไม่ละเว้นผลของมันให้กับใครไม่ว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ กรรมของเด็ก ผลที่ได้รับจึงเกิดจากความสนุกสนาน จากการเล่นแบบเด็กๆด้วยความรู้เท่าไม่ถึงกัน คุณนิสาเพิ่งจะมาคิดได้เมื่อโตแล้วเราตระหนักว่ากรรมนั้นมีจริงแล้วก็ติดตามมาทันอย่างรวดเร็วไม่ทันข้ามเดือนเนี่ยแกได้รับผลจากสิ่งที่แกทำย้อนกลับมาถึงตัวเอง แต่อาจจะเป็นบุญของแกด้วยก็ได้หลังจากเจ็บตัวหลายหนก็ทำให้คิดได้ว่าเออหมาแมวไก่นะเวลามันตกลงมาจากการโยนของเรานี่มันก็คงจะเจ็บแล้วก็มีอาการแบบที่แกเป็นนี่ตั้งแต่นั้นมาแกก็เลิกโครงการทดลองทุกอย่างที่ต้องใช้สัตว์หรือว่าทำให้สัตว์ในบ้านเดือดร้อนอีกเออเวรกรรมจริงๆคุณนิสา มาถึงเรื่องสุดท้ายท่านผู้ฟัง คุณสมพงษ์เข้าโรงพยาบาล เพราะถูกตะพาบน้ำกัดที่นิ้วก้อย หมอก็ให้ทายากินยาแก้ปวดแก้อักเสบเสร็จแล้วก็ให้กลับบ้าน ดูแล้วไม่น่ามีปัญหา แต่อีกครึ่งเดือนต่อมาแผลคุณสมพงษ์เกิดอักเสบบวมเป่งน่ากลัว หมอตรวจพบว่าเชื้อโรคกินเข้ากระดูกจะต้องตัดนิ้วเพื่อไม่ให้เน่าลุกลามซึ่งอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ หลังจากนั้นไม่นานคุณสมพงษ์ไปหาปลาจับเต่าจับตะพาบไปตามเรื่อง ปรากฏว่าไปโดนตะพาบน้ำกัดที่นิ้วเท้าอีก เหมือนกับเป็นเรื่องบังเอิญที่ไม่น่าเชื่อนิ้วเท้าคุณสมพงษ์ที่ถูกตะพาบน้ำกัดนี่อักเสบขึ้นมาภายในเวลาไม่กี่วัน เมื่อมาเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลก็พบว่าเชื้อโรคนี่กินเข้าไปถึงกระดูกหมด หมอก็เลยต้องตัดนิ้วเท้าของเขาไปอีกนิ้วหนึ่ง เวลาผ่านไปไม่ถึงปี สมพงษ์ก็กลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งนี้แผลเก่าทั้งสองแห่งเกิดอักเสบขึ้นพร้อมกันทั้งมือทั้งเท้า พอเอ็กซเรย์ก็พบว่าเชื้อโรคแพร่เข้าไปกินกระดูกอย่างรุนแรงเชื้อโรคนั้นกำลังกลายเป็นมะเร็งจะต้องตัดฝ่ามือฝ่าเท้าออกให้หมด ก่อนที่จะลุกลามมากขึ้นไปอีก สมพงษ์ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกือบเดือนด้วยสภาพของคนป่วย มือด้วนเท้าด้วน วันหนึ่งที่วัดข้างบ้านมีงานบวช สมพงษ์ก็ไปช่วยงานเขา และคืนนั้นผู้ร่วมงานบวชต่างนอนค้างที่วัดกันสี่ห้าคน เคราะห์หามยามร้ายของสมพงษ์ยังไม่หมด ปรากฏว่ามีหนูตัวหนึ่งเจาะจงมากัดตรงขาด้วนของเขาคนเดียว กัดแล้วก็หนีไป เขาก็สะดุ้งตื่นส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด คนที่นอนอยู่ด้วยกันตกใจกับเสียงร้องของเขาก็พากันตื่นขึ้นมาหมด แผลที่หนูกัดนะไม่กว้างไม่ลึกนะมีเลือดซึมออกมา แต่ทุกคนพากันแปลกใจที่อยู่ดีๆทำไมถึงมีหนูมากัดคนนอนหลับ เพราะว่าหนูเนี่ยมันจะกัดกินก็เฉพาะศพเท่านั้นไม่กัดกินคนเป็นๆ สมพงษ์นี่ขวัญเสียเลยเหมือนกับถูกเคราะห์กรรมซ้ำเติมจึงคิดว่าตัวเองคงจะต้องตายในไม่ช้ามันทารุณจิตใจมาก ต่อมาไม่นานก็เกิดอาการเจ็บคันบริเวณแผลเก่าที่มือที่เท้าอีกเขารีบไปหาหมอที่โรงพยาบาลอย่างเร็วเลย ผลการฉายเอ็กซเรย์ปรากฏว่าเชื้อมะเร็งในกินลึกเข้าไปมาก หมอจำเป็นจะต้องจัดการตัดแขนขาทั้งท่อนของเขาทิ้งไป นี่คือชะตากรรมของสมพงษ์ที่ไม่น่าเชื่อว่าคนอะไรจะซวยซ้ำซวยซ้อนได้ขนาดนี้ แต่ว่าทุกอย่างนะมันมีที่มาที่ไปท่านผู้ฟังมีเหตุมีผลเป็นตัวกำหนด เมื่อคุณสมพงษ์อายุยี่สิบสาม เขามีอาชีพ เกษตรกรแล้วก็รับจ้างก่อสร้าง ชอบกินเหล้าเป็นประจำชอบแกล้มเหล้าด้วยปลาแล้วก็สัตว์น้ำจืดที่หาได้ทั่วไปในหมู่บ้าน โดยเฉพาะเขาชอบกินเต่ากินตะพาบ สมพงษ์เคยได้ยินมาว่าใครกินตะพาบน้ำได้ถึงยี่สิบตัวตลอดชีวิตจะไม่เป็นโรคไขข้ออักเสบอีกทั้งยังช่วยบำรุงไตด้วย เขาก็เลยเพียรหาตะพาบน้ำมาผัดเผ็ดแกล้มเหล้าขาว สมพงษ์กินตะพาบน้ำมาแล้วเกือบยี่สิบปี นับจำนวนไม่ได้ว่ากินเข้าไปกี่ตัวแล้ว วันหนึ่งเขาซื้อตะพาบน้ำตัวใหญ่มาจากตลาด ตะพาบน้ำตัวนี้หนักสิบกิโลกรัมเขาดีใจมากแล้วก็ตะพาบตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเขาคิดว่าข้ากินทีเดียวไม่หมด จะต้องค่อยๆกิน แต่เนื่องจากความยากจนที่บ้านไม่มีตู้เย็นไว้แช่เก็บอาหารก็เลยต้องกินทีละน้อย ตะพาบน้ำเป็นสัตว์อายุยืนอดทนไม่ตายง่ายๆไม่ว่าจะถูกกักขังอยู่ในสภาพไหนก็อดทนมีชีวิตอยู่ได้เป็นปี สมพงษ์ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก สภาพชีวิตที่ต้องล่าต้องฆ่าถึงจะมีกินก็ทำให้เขาไม่นึกว่าตะพาบนี่จะต้องทนทุกข์ทรมานต้องเจ็บปวดแสนสาหัสครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็เฉือนเนื้อตะพาบส่วนต่างๆตามความพอใจเอามาปรุงอาหารทีละมื้อทีละมื้อ บาดแผลรอบตัวตะพาบนั้นเขาก็เอาปูนแดงมาทาปูนแดงที่กินกับหมากเนี่ยทาไม่ให้แผลตะพาบเน่า ตะพาบตัวนั้นก็ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่นานกว่าครึ่งเดือนจึงจะประหารเอามากินเป็นมื้อสุดท้าย สมพงษ์พอใจกับวิธีที่จะได้กินเนื้อตะพาบสดๆทุกวัน แต่ว่าเวรกรรมที่เขาตามที่เขาทำเนี่ยมันก็ตามทันเขาอย่างรวดเร็วชนิดไม่มีทางหลีกเลี่ยง เขาต้องเข้าผ่าตัดเฉือนแขนเฉือนขาเพื่อหนีเนื้อร้ายที่กัดกินเขาจนเน่าเปื่อยเป็นบาดแผลเรื้อรังและในที่สุดสมพงษ์ก็สิ้นชีวิตอย่างทรมานในที่สุดครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ